นี่ครับผมสวยตลอดกาลครับ เขาเรียกว่าไผ่หม่าจูนะครับผม นี่หน่อโอ้โหโคตรสวยนะครับหน่อใหญ่ด้วยอันนี้อายุปลูกนานแล้วครับผมชอบหน่อเขานะโอ้ลำเขาก็ไม่คันนะดูดิรูปได้สบายเลยครับเนี่ยถ้าเป็นไผ่ตรงนี่รูปอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้อันนี้เอาเป้าหมายหลักเขาที่เอาไว้กินหน่อนะ จริงๆแล้วนะครับหน่อเขาจะเยอะมากดกมากเลย เป็นไผ่ที่ว่าออกหน่อเยอะหน่อหางใหญ่ด้วย ละไอ้นี้ ผมคิดว่ามีไม่ต่ำกว่า5กิโลมั้งเนี่ย5โล5โล6โลได้หน่อหนึ่งนะทำหน่อไม้ส้มนี่สบายแกงกิน3คนกินก็ไม่หมดนะครับ อันนี้ไผ่ไอ้ตัวนี้นะครับคือข้อเด่นของเขาเนี่ยลำเขาจะตรงเลยนะ เขาจะไม่ค่อยคดครับคล้ายๆกับไผ่เลี้ยงนั่นแหละ ข้อเขาก็ไม่คดลำจะตรงและลำก็ค่อนข้างจะเสมอด้วยนะ ระยะประมาณสัก6เมตรลำก็จะเสมอกันไปยาวสูงเรี่ยวเลยครับเป็นไม้ไผ่ขนาดใหญ่นะ ไผ่ตัวนี้นะครับผมไผ่ตัวนี้มันก็ปลูกขึ้นได้ทุกสภาวะของประเทศไทยแต่ว่ามีข้อจำกัดหน่อยเขาคือเขาชอบน้ำนะ มีแหล่งน้ำดีๆอากาศร้อนยังไงเขาก็ขึ้นหมดแล้วครับแต่ว่าเขาจะชอบดินเหนียวเนาะ ดินเหนียวอย่างเงี้ยวันนี้ก็มาเที่ยวตรง ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ครับผม เนี่ยมาพี่ต้อมพามาดูเนาะว่าไผ่ในที่นี้มีอะไรเยอะๆครับที่ว่า ปลูกกันตั้งนานแล้วเนาะ ไผ่ตัวนี้ปลูกมาสักกี่ปีแล้วพี่ต้อมเนี่ย
โอ้ไผ่ตัวนี้น่าจะ
ในสายตาผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
คงจะประมาณนั้นนะครับ
เนาะ ครับ10 กว่าปีได้อะครับไผ่ตัวนี้นี่ ปกตินี้ถ้าเราจะขยายพันธุ์เนี้ย เราจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนเนาะที่ยังได้ทำยังครับพี่
ก็ส่วนหนึ่งให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลนะครับก็จะ ตอนไปแล้วบ้างนะครับตอนกิ่งนะครับ
ส่วนมากห้วยฮ่องไคร้นี่ก็จะมีการเพาะพันธุ์ไผ่แจกให้กับพี่ๆทางเครือข่ายบ้างเนาะมีพอมีบ้างนะ
ครับผมครับมีครับแล้วก็ประชาชนที่มาดูงานแล้วก็มาขอรับได้นะครับ
ครับไม่ใช่ว่าเป็นไผ่อย่างเดียว มีต้นไม้อย่างอื่นด้วยใช่ป่ะพี่
มีครับมีไม้ป่าไม้เศรษฐกิจไม้ป่ามีครับ
อ๋อมีตั้งหลายอย่างเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ครับอันนี้นะครับพี่เพลินที่พี่ต้อมพามาดูไผ่เนาะไผ่นี่ไผ่เป็นไผ่หม่าจู หน่อสวยกอก็สวยครับเนี่ยเจาะน้ำไผ่โอ้น้ำหอมอร่อยเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าข้อเสียมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะไผ่ตัวนี้ลำค่อนข้างจะบางเนื้อเปราะนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้เอาสามารถจะเอาไปใช้งานในทำงานของเฟอร์นิเจอร์ ไม่นิยมเอาไปทำงานโครงสร้างแต่ว่าข้อเด่นของเขาคือเอาไปทำหน่อไม้ เขาเยอะนะโอ้โหดกเลยครับผม พี่ๆคนไหนที่ว่าชื่นชอบจะปลูกไผ่หน้าตาเป็นยังไงหน่อมันเป็นยังไงก็วันนี้ก็มีโอกาสบ้างก็เลยพาพี่ต้อมมามันแนะนำดูทั้งหน่อดูทั้งลำบางครั้งว่าลำไผ่บางคนปลูกไผ่ยังไม่เคยเห็นหน้าตาเลยว่าเอ้ยลำไผ่หม่าจูเป็นยังไงน้ออย่างเงี้ยเขาว่าหมาจูก็หมาจูยังไม่เคยเห็นต้นจริงเลยอยากจะมาดูก็มาดูได้เนาะ มาศึกษาดูที่อันนี้เขาเรียกว่าตรงไหนเรียกอะไรนะพี่ต้อม
นี่คือฝ่ายศึกษาและพัฒนาป่าไม้ครับ
อ๋อ
ครับ ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้
ครับในอันนี้ในเว็บไซต์มีเปล่าครับพี่
มีครับมีครับสามารถเข้าไป
มีเนาะ
ดูหาดูได้นะครับในเว็บไซต์นะครับ
เว็บไซต์ชื่ออะไรเหรอครับพี่
เว็บไซต์นี้ของห้วยฮ่องไคร้เลยครับ
ไม่ของใครเลยเนาะ
ครับผมครับ
ครับถ้าจะมาหาพี่ต้อมโดยตรงก็ติดต่อเบอร์ขอเบอร์หน่อยได้ป่ะพี่
ได้ครับผมเบอร์ 0621383780 ครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลในเรื่องของแปลงสาธิต
อ๋อครับ
นะครับ ครับผม
ครับหรือว่าอยู่ติดต่อผมก็ได้บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละห่างกันแค่กิโลกว่าเองครับผมก็เข้ามาเข้าออกออกคันนี้แหละครับ มาดูไผ่มาดูอะไรครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไผ่ที่สวยงามผมชอบนะ ลำเขาตรงเขาใหญ่ดีแต่ว่าพี่ๆเขาปลูกต้องมีพื้นที่ด้วยพอสมควรนะครับกับไผ่ตัวนี้นะครับสวัสดีครับ